ครับ ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆ ที่คิดถึงอีกครั้งนะครับเนาะ เพื่อนๆ เหม็นขี้หน้าแล้วก็ครับ อย่าฟั่งเหม็นขี้หน้ากันนะครับเนาะ ท่านอาจจะบ่ชอบบรรยากาศอย่างอี้นะครับ หรือว่าบ่ชอบขี้หน้าของปู่เหลิมนะครับ แต่สำหรับเฉลิม ศรีสมโภชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามได้ทั้งช่องยูทูบ และทั้งเฟซทั้งไลน์ ดูได้หมดเลยครับ อย่าฟั่งเบื่อหน้า อย่าฟั่งรำคาญกันเสียนะครับ เฉลิม ศรีสมโภชน์ ทางช่องยูทูบนะครับ จะพยายามไปเก็บบรรยากาศ ไปเก็บบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับ เอามาฝาก เอามาเสิร์ฟพ่อแม่พี่น้อง หื้อถึงในสุดในมุ้งเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้อง อย่าฟั่งเบื่อกันนะครับเนาะ <coughs> พ่อแม่พี่น้องล่ะครับ เยียะอะหยังอยู่ครับ ถ้าบ่ได้เยียะหยัง ถ้าบ่ได้ทำหยัง ติดตามเฉลิม ศรีสมโภชน์มาตี้แม่ผาดินเพ่นะครับ รู้สึกว่าอากาศ บรรยากาศร่มเย็นนะครับ ทำหื้อผ่อนคลายหายเครียด ดีกว่าเฮาไปนั่งหื้อหนอหื้อหนออยู่กับบ้านนะครับ พ่อแม่พี่น้อง แม่ผาดินแห่งนี้นะครับ บ่ได้ห้าม บ่ได้หวงใผนะครับ ถ้าท่านจะมาเอาพิสูจน์ธรรมชาตินะครับ นี่ก็คนขยันนะครับเนาะ คนหมั่น เขากำลังเยียะก๋านกันครับ ทำการเกษตร ม่วนครับ วันๆ ดีกว่าอยู่บ้านนะครับ นั่งเครียดนั่งคิด ร่มไม้ร่มตอกนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ดูแล้วมันเจริญหูเจริญตานะครับ สวนเกษตรนะครับ ตังเพ บ่ว่ามะขามส้ม มะขามหวาน มีหมดนะครับ พ่อแม่พี่น้อง แถวอะโวคาโดนะครับ หรือว่าเสาวรส มีหมดนะครับ พ่อแม่พี่น้องทางบ้านหลงเปิ้นขยันหมั่นปลูกนะครับ